แบกความรู้สึกอะไรอะค่ะไม่ต้องแบกความรู้สึกหนักไม่ต้องแบกความรู้สึกอยากเป็นอยากมีอยากได้อยากรวยไม่ต้องแบกความรู้สึกแบบนั้นคือมีอะไรก็ทำไปทำให้มันดีที่สุด คือไม่ใช้ความอยากเป็นการนำน่ะทำให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างที่เราอยากได้นะมันจะมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ให้กำลังใจพี่นะคะที่เขามองเห็นสัจธรรมของชีวิตเข้าใจแหละเราเวลาเราอ่านข้อความใครเรารู้สึกว่าใครคนใดเข้าใจในการปฏิบัติแล้วหรือว่าใครคนใดพอที่จะเข้าใจในการมองโลกตามความเป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญในทุกบุญที่พี่ทำนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่แชร์ประสบการณ์เนาะดีใจค่ะที่มาเล่าให้กันฟัง มาฟังคุณคนนี้นะคะว่าสวัสดีค่ะติดตามอยู่นะคะชอบ ชอบมากค่ะได้ฟังแล้วเหมือนมีแรงบันดาลใจให้เร่งปฏิบัติตาม ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วย ก็ยินดีนะคะก็ ฟัง ฟังกันไปค่ะฟังเป็นแรงกำลังใจในการปฏิบัติไปเป็นการ แชร์ให้กันฟังนะคะว่าคนที่เขาปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาแบบ คนที่ปฏิบัติจริงจังจดจ่อเนี่ยเขาได้ผลยังไงบ้างแล้วเขาแบบ ชีวิต เขาเป็นยังไงบ้างจิตใจเขาข้างในลึกๆเนี่ยเขารู้เองคนที่ปฏิบัติจะรู้เองอะค่ะว่าเป็นยังไงคือมาเล่าให้กันฟังเนี่ยบางที เราก็รู้เราก็ฟังนะว่าเขารู้สึกดีแต่เราจับจับความเราเข้าไม่ถึงความรู้สึกที่เขาเป็นอยู่จริงๆเขาเขา จะสุขมากเลยคนที่คนที่ปฏิบัติจดจ่อจดจ่อจะสุขมากเลยเพราะว่ามันจับความเบาได้มันจับความเพลินได้อะค่ะ นะคะค่อยๆทำไปชีวิตมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปมากเลยถ้าคนที่แบบทำอย่างที่เราแนะนำไปเรื่อยๆเนาะ นั่นแหละหกเดือนปีหนึ่งขึ้นไปมันจะเริ่มนั่นนะคะ มันไม่ใช่ว่าทำอยู่เดือนนึงแล้วจะเห็นผลไม่ใช่แต่ว่าถ้าคนที่ เดิมฐานเดิมเขามีอยู่แล้วเนี่ยมาปฏิบัติเนี่ยเขาจะเริ่ม จับได้เร็วมากเลยประมาณเนี้ยค่ะไปเรารู้ตัวเราเองอะนะคะว่าเราปฏิบัติแล้วเราเป็นยังไง เราต้องแบบยอมรับนั้นแล้วก็ค่อยๆตามดูเพียรดูสังเกตดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้พัฒนาได้เนาะ โอเคเนาะค่ะให้กำลังใจนะคะค่อยๆทำไปเนาะ โอเคมาฟังเรื่องของคุณ กัญชนัท เขาบอกว่าอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกบุญบารมีกับน้องนาฏและทุกๆท่านค่ะตอนนี้พี่ทำน้ำมนต์หลวงปู่แก้ปวดเมื่อยปวดเข่าดื่มทุกวันค่ะตอนนี้หายแล้วศรัทธาหลวงปู่มากร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะให้กำลังใจในการปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ การที่เราทำแบบนี้บางคนที่เขาไม่ได้ปฏิบัติด้วยเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสิ่งที่เราทำไปเรารู้เห็นเราเข้าใจเองตามความเป็นจริง เรา เราเชื่อว่าสิ่งที่เราปฏิบัติหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยน้ำมนต์อะไรก็ตามเนี่ยทำให้ร่างกายเราดีขึ้นเนี่ย ตอนที่เราทำเราดึงพระคาถามานะคะพลังงานพลังงานไตรสรณคมมาในการสวดพลังงานพระมหาจักรพรรดิมาในการสวดอะไรเงี้ย เราดึงเข้าไปเราดื่มเข้าไปเราคิดว่าตัวเนี้ยเป็นยารักษาโรค ได้ เมื่อเรามีความเชื่อแบบนั้นน่ะ เอาง่ายๆคนที่ไม่ทำมันจะไม่เชื่อหรอกก็ทำไปค่ะถ้าเรื่องน้ำมนต์เนี่ยหนูเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าดิฉันน่ะเชื่อเรื่องเนี้ยเพราะแต่ว่าดิฉันจะไม่ไปบอกใครทุกคนหรอกนอกจากคนที่สายเดียวกันแล้วเชื่อในเรื่องแบบเนี้ยถึงจะบอกกันได้นอกนั้นก็แล้วแต่นะคะใคร ใครอยากได้ ใครอยากทำหรือใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่นะคะแต่เรื่องเรื่องน้ำมนต์เนี่ยดิฉันเชื่ออยู่เพราะว่าดิฉัน อะไรที่ดิฉันลองแล้วดีๆเนี่ยดิฉันก็จะบอกว่าลองลองดูนะคะดีดีจริงๆค่ะอะไรอย่างเงี้ย จะเล่าให้ฟัง เอ่อเรื่องโควิดนี่แหละจำได้ไหมคะที่ดิฉันเล่าให้ฟังว่าพี่คนนึงที่เป็น messenger ที่คุยงานกับน้องสาวทุกวันเนี่ยน้องสาวบอกว่าตัวเองเนี่ยตัวเขาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดโควิดเนี่ยอยู่ประมาณจากพี่คนนี้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคุยกันทุกวันคุยงานกันทุกวันตอนเช้าตอนเช้าเนี่ย และทีเนี้ยคิดถึงสภาพคนที่อยู่กรุงเทพเนาะที่เขามีห้องเช่าห้องเดียวค่ะห้องเช่าห้องเดียว และเราก็อยู่กันผัวเมียเนี่ยพี่เขากับแฟนเขาเนี่ย พี่เขาเนี่ย หลังจากที่แกรู้ว่าแกไปตรวจแล้วว่าแกติดโควิดเนี่ยแกเนี่ยกลุ้มใจมากเลยเพราะว่าแกบอกว่ายังไงเมียแกก็ติดแน่เลย แล้วทีเนี้ยก่อนที่แกจะ พูดเรื่องเนี้ยดิฉันย้อนกลับไปแกบอกว่าแฟนแกเนี่ยแกรู้ว่าน้องสาวเป็นคนปฏิบัติธรรมชอบสวดมนต์ภาวนาแกบอกว่าแฟนแกเนี่ยแกมาบ่นให้ฟังนะคะว่าเล่าให้ฟังว่าแฟนพี่นะก็สวดมนต์ภาวนาสวดอะไรไม่รู้กว่าจะได้หลับได้นอนเป็นชั่วโมงชั่วโมงพี่ละเหนื่อยแทนมันเลย อืมแกก็พูดอย่างนี้นะ เออ แกบอกว่ามันสวดหลายพระคาถาพี่ไม่รู้หรอกว่าพระคาถาไหนบ้างสวดนานสามสิบนาทีชั่วโมงก็ยังไม่จบอยู่พี่หลับก่อนอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมคะห้องเล็กๆในสภาพกรุงเทพที่เราเช่าอยู่แฟนแกไม่ติดโควิด <laughs> ดิฉันไม่ได้ชี้นะคะนะให้ท่านไปพิจารณาเอา คนอยู่ห้องอะค่ะมันไม่ใช่บ้านอะบ้านเรามันยังมีพื้นที่ ชานบ้างบ้านตามข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือบ้านเรามันยังมีพื้นที่เดินนี่นั่นแล้วมันโล่งเราก็จะคิดว่าอากาศมันถ่ายเท แต่คนที่นอนด้วยกันทุกวันทุกวันในห้องเล็กๆในในในกรุงเทพเนี่ยในอพาร์ตเมนต์กรุงเทพเนี่ย เข้ามาก็เจอกันกินข้าวนั่งกินข้าวด้วยกันนั่งดูทีวีด้วยกันนอนด้วยกันทุกวัน แล้วอากาศมันที่ถ่ายเทได้ก็คือเฉพาะ ตรง ชานเนาะตรงชานเขาเรียกอะไร <laughs> ตรงตรงชานนะเขาเรียกอะไรคะ ระเบียงตรงระเบียงแค่นั้นเองในคิดถึงสภาพห้องเช่ากรุงเทพนะ และทีเนี้ยแฟนแกไม่ติดนะคะมันแบบ มันเป็นไปได้ไงอ่ะถ้าเป็นบ้านเนี่ยดิฉันยังพอว่าเอ้ยหรือว่าอากาศมันถ่ายเทว่ามันมันไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาคือมันไม่ใช่ห้องที่นั่งแล้วเจอหน้ากันอย่างเงี้ยเออ และแกหลังจากแฟนแกไปตรวจแล้วก็โทรมาบอกรายงานที่ทำงานว่าเออไม่โทรมาบอกพี่ผู้พี่ที่เป็นสามีว่าแกไม่ติดด้วยนะเพราะว่าสามีเนี่ยเครียดมากเลยกลัวภรรยาติดอืมน้องก็เลยมาเล่าให้ฟังว่ายายแฟนแกไม่ติดนะเป็นไปได้ไงนะห้องห้องกรุงเทพห้องเช่ากรุงเทพนะที่เห็นหน้ากันอย่างเงี้ยใกล้ๆกันเนี่ยนอนด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมองหน้ามองตากันทุกวันใกล้ๆเนี่ยไม่ติดกันไปส่งแฟนที่ทำงานทุกวันไปรับแฟนที่ทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็ไปพิจารณาเอานะคะ <laughs> เล่าให้ฟังสนุกสนุกโอเค มาฟังเรื่องของพี่คนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเอ่อ สวัสดีค่ะคุณนาฏมาฟังคลิปนี้เห็นยอดผู้ติดตามถึงถึงหมื่นคนแล้วดีใจด้วยนะคะขอบคุณนะคะจำได้ว่าตอนที่มาเริ่มฟังใหม่ๆครั้งแรกมีคนติดตามอยู่ประมาณ ห้าพัน คน ตอนนั้นน่ะพี่ยังคิดอยู่ว่าจะลองฟังผู้หญิงคนนี้ <laughs> จะลองฟังผู้ผู้หญิงคนนี้พูดดีไหมนะหลังจากนั้นได้ฟังก็ถูกใจ ก็ยาวมาจนถึงตอนนี้เลยค่ะ ผ่านมาปีนิดๆพี่เขาสวดถึงปีนิดๆแล้วนะลูกหลานหลวงปู่ดูเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆพวกเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันจริงๆขอยึด แนวทางคำแนะนำดีๆจากคุณนาในการปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ จากแฟนพันธุ์แท้มาเล อนุโมทนาสาธุบุญคือพี่คนนี้อยู่มาเลนะคะ แกบอกว่าน้องสะใภ้แกเนี่ยสวดพระคาถานี้ก่อนแล้วก็แนะนำแกให้สวดพระคาถานี้ตามอะไรเงี้ยฮะ ก็ เอ่อ แต่ที่ที่เรามาทำก็คืออยาก อยากให้คนลองทำดูว่าเอ้ยสวดแล้วดีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจิตใจมันจะเริ่มเปลี่ยนไปมันจะ ชีวิตมันจะดีมันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละถ้าใครทำ ที่มาเจอกันก็น่าจะบุญสัมพันธ์กันนะนะได้ฟังกันแล้วได้นำไปปฏิบัติแล้วยิ่งปฏิบัติแล้วรู้สึกสัมผัสได้ตามความเป็นจริง เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยโชคดีมากเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะโชคดีมากเลยว่ะที่ได้มาปฏิบัติธรรม แต่ปกติก็สวดพระคาถาอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้จดจ่อหรือว่าสวดยืนเดินนั่งนอนภาวนายืนเดินนั่งนอนเมื่อได้มาลองทำแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ยากนี่แล้วมันชีวิตมันดีจริงๆชีวิตมันเปลี่ยนไปในทางที่แบบ เห็นผลจริงๆชีวิตมีความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นไม่ต้องสัมผัสหรอก นู่นนี่นั่นที่เรามองไม่เห็นอะไม่จำเป็น เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจิตเราเริ่มเบาเราไม่คาดหวังอะไรเนี่ยจิตเราเริ่มเพลินเริ่มเบาเนี่ยมันจะสัมผัสได้เองมัน มันมันใช้จิตในการสัมผัสพวกพวกนั้นหรือว่าออปชั่นเสริมต่างๆที่หลวงตาพูดเนี่ยมันใช้จิตในการสัมผัสค่ะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็ปฏิบัติให้มันเพลินน่ะให้มันเพลินมันมันเพลินมันก็จะเริ่มมาเองเมื่อมันมันมาเองเนี่ยเราจะมีความเพียรเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น หรือว่าถ้าไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยจิตใจเราเปลี่ยนไป เราดีขึ้นจากที่เป็นคน อารมณ์ร้อนคนขี้หงุดหงิดคนอะไรอย่างเงี้ย ใครที่อยู่ใกล้เนี่ยเป็นกระเจิงเนี่ยถ้าเรามาปฏิบัติแล้วเราเห็นตัวเองเนี่ยดูตัวเองก่อนอันดับแรก ว่าตัวเองเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไหม ใครที่อยู่ใกล้เนี่ยจะเป็นยังไงรู้สึกยังไงเนี่ยเราจะเป็นที่รักของคนอื่นหรือเราจะเป็นที่เกลียดของคนอื่น ถ้าเราปฏิบัติแล้วเราเป็นที่รักของคนอื่นมากขึ้นเนี่ยแสดงว่าใช่แล้วค่ะถูกทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละเมตตาเป็นฐานนะคะค่อยๆทำไปให้กำลังใจนะคะอนุโมทนาสาธุบุญค่ะพี่ ถ้าฟังกันได้ก็แสดงว่าต้องบุญสัมพันธ์กันนะถ้าฟังกันไม่ได้ก็แสดงว่าแบบไม่ใช่อะเพราะว่ามัน เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้แบบพูด ในทางแบบศาสนา ลึกๆๆๆอะไรเงี้ยเราให้แค่ฐานว่าภาวนานะคะภาวนาได้อย่างที่เราบอกเนี่ยชีวิตเราจะดีมากๆ โอเคเนาะ เดี๋ยวฟังเรื่องของ มาฟังเรื่องของพี่คนนี้ เขาบอกว่าอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณนาถนะคะและญาติธรรมทุกๆท่านด้วย ค่อยๆสวดและติดตามทุกคลิปช่วยได้มากช่วยได้มากจริงๆได้กำลังใจและแรงกระตุ้นให้ไม่ละทิ้งและพยายามฝึกสวดไปทุกหนทุกแห่งให้แผ่เมตตา ให้ภพภูมิได้แผ่เมตตาให้ภพภูมิและทั้งคนและสัตว์ยังทำได้บ้างไม่ได้บ้างและลืมสวดมนต์ตอนเดินบ้างตอนทำงานบ้าง ใกล้ครบหนึ่งปีแล้วยังจำภาพหลวงปู่ไม่ได้เลยทั้งๆที่ดูอยู่ทุกวัน จะพยายามฝึกพรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่ตามคำสอนของหลวงตาม้าแต่ที่ทำประจำคือทำบุญออนไลน์ ช่วยถ่ายช่วยไถ่ชีวิตโคกระบือสร้างรูปลักษณ์หลวงปู่ดูสร้างองค์สมเด็จพระปฐมและสร้างวัดบริจาคโลงศพ และอื่นๆแบบสมา สมาธิยังไม่จดจ่อค่ะจะอดทนต่อไป ค่อยๆทำค่ะสังเกตว่าจิตใจอ่อนโยนขึ้นเยอะ <laughs> แบบเห็นคนหรือสัตว์ที่เขาลำบากทุกทุกยาก น้ำตาจะรื่นๆขึ้นมาเลยค่ะไม่ค่อยโกรธใจเย็นพูดช้าลงมองประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคอนุโมทนาสาธุบุญนะคะพี่ ค่อยๆทำไปค่ะแบบ อย่างที่ดิฉันบอกแหละ ตัวเราเนี่ยปฏิบัติแล้วเราดีขึ้นน่ะถือว่าโอเคแล้วเราไม่ต้อง อยากได้ออปชั่นเสริมเพราะว่ามันจะมาเองมันจะมาเองหลังจากที่เราปฏิบัติไปแล้วเรา มีความเพลินความเบามันจะมาเองทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเป็นโดยอัตโนมัตินะนะคะมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันจะค่อยๆมาแล้วก็ เราเริ่มรู้รู้ ตอนแรกนะให้มีความเพียรในความตั้งมั่นในการปฏิบัติก่อน เมื่อมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยบุญสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยความเบาความเพลินความอะไรอย่างเงี้ยมันมาพร้อมๆกัน มันก็จะเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นเริ่มมองโลกตามความเป็นจริงเห็นอะไรทุกข์ ก็ เข้าใจในทุกนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่ไปติดมันแค่รู้แค่เห็น รู้เห็นแล้วก็เอามาสอนตัวเองว่าอ๋อเป็นแบบนี้เนาะ ทำไม เราจะรู้ว่าเราโชคดีอะเอาง่ายๆเราจะรู้ว่าเราโชคดีที่เราได้ปฏิบัติธรรมแล้วเราเบนกระแสเป็นเราไม่ยึดติดกับสิ่งที่มาที่เราเห็นด้วยหูตาจมูกลิ้นกายใจเราจะไม่ยึดติดพวกเนี้ย เราจะรู้แค่รู้อะค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะที่ดิฉันเล่าเนี่ยท่านอาจจะไม่เข้าใจถ้าถ้าท่านทำไปเรื่อยๆท่านจะเข้าใจความรู้สึกนี้เองมันจะเกิดเองแล้วเราจะเข้าใจเองนะคะ โอเค มาฟังพี่คนนี้ ถ้าวันนี้ดิฉันเขียนมาหลายเรื่องมากเลยนะคะถ้าไม่หมดเนี่ยต่อวันพฤหัสนะคะ โอเค มาฟังเรื่องของ พี่ เอฟ ซี เรา เขาบอกว่าแจ้งความคืบหน้าในการปฏิบัติภาวนายืนเดินนั่งนอนคือที่คือคือพี่ <laughs> ไปแล้วเด้อค่ะวัดเนี่ยคือที่พี่เคยบอกว่าแฟนพี่เขาก็สวดพระคาถาเหมือนกัน ผัวเมียคู่นี้เขาสวดเหมือนกันนะคะ แต่เขาไม่ค่อยได้ฟังรายการของน้องนาฏเท่าไหร่ ฟังเป็นครั้งครา ส่วนมากพี่จะเล่าให้เขาฟัง ส่วนพี่ฟังทุกคลิปบางคลิปก็ฟังซ้ำเหมือนจะมีพลังเพิ่ม มือ คือรู้สึกว่าน้องนาฏพูดถูกทั้งหมดเหมือนเคยสัมผัสกับตัวเองยังเคยนึกว่าทำไมเจอรายการนี้มา รายการนี้ช้าจังเลย ปฏิบัติตอนอายุสี่สิบ คือตอนนี้พี่ห้าสิบเอ็ดแล้วคือปฏิบัติแบบอื่นมาสิบปี แฟนพี่เขาก็สี่สิบสี่ งั้นพวกเราก็อยู่ให้ถึงร้อยปีเลย คงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนที่น้องนาดว่าถ้าเราปฏิบัติตั้งแต่อายุน้อยๆคงจะไม่มีครอบครัวมั้ง หรือว่าพี่คิดไปเอง ยังไงก็ขอโทษด้วย บางครั้งก็เบื่อ บางครั้งก็เบื่อนะแต่เมื่อเขาสร้างเรามาแบบนี้ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เรื่องนี้เคยพูดกับแฟนนะแฟนเขาก็เข้าใจนะ ยังไงว่าจะเล่าเรื่องปฏิบัติของตัวเอง มาเล่าเรื่องแฟนเฉยเลยคือพี่แนะนำให้แฟนเขาสวดก่อนนอนเนื่องจากว่าเขาสวดทุกขณะจิตไม่ถนัด งานเขาต้องใช้สติคือคือแฟนแกทอผ้าต้อง น่าจะจำลวดลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาสวดก่อนนอนเหมือนจะสุเขาสวดก่อนนอนเหมือนว่าเขาน่าจะสวดทั้งคืนเลย รู้สึกตัวทีไรเหมือนยังไม่หยุดสวด จะเป็นแบบนี้ค่ะช่วงแรกทุกคนดิฉันก็เป็น ฝันก็เหมือนไม่ได้ฝัน มันเป็นเหมือนว่าเราเข้าไปในความฝันนะคะเหมือนเราตื่นอยู่จริงๆแล้วเราฝันจิตเราตื่นนะคะ พี่เลยบอกว่า พี่เลยบอกเขานะว่าเริ่มเป็นแล้วล่ะเพราะแรกๆพี่ก็เป็นแบบนี้ ทุกวันนี้เขาบอกว่า จะ พยายามสวดทุกขณะจิตที่คิดได้ พี่ก็ให้กำลังใจเขานะเพราะว่า พี่คิดว่าพี่ทำได้แล้วทุกวันนี้ครอบครัวพี่ก็ดีนะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินไม่ค่อยขัดข้องมีความเชื่อว่าการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ดีหมด และที่สำคัญพี่กับแฟนจะสอบอารมณ์กันตลอด คือเธอปฏิบัติถึงไหนแล้วพี่ค่อนข้างโชคดีเพราะเรื่องแบบนี้จะเล่าให้ใครฟังไม่ได้ง่ายๆนอกจากแฟน นอกจากแฟนแล้วก็มีรายการนี้แหละที่สามารถพูดได้ มีคน ดูมีคนชอบ อย่างเนี่ย <laughs> มีคนดูก็มีคน อ่าจะมาเขาบอกว่าขอบคุณนะจะมารบกวนบ่อยๆนะครับ อ่า เขาบอกว่าพูดยาวไปแล้ว ถ้าพูดเรื่องปฏิบัติแล้วเพลิน หรือว่าเราเพ้อเจ้อแต่ก็แล้วเด้อขอจบละเด้อเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะทุกคนประมาณเนี้ย ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะก็คือ ใครที่มาอยู่คู่กันและ ได้ปฏิบัติร่วมกันเนี่ยคือดิฉันมีความเชื่อโดยส่วนตัวว่าเขาคงเคยปฏิบัติด้วยกันมาในชาติภพที่ผ่านมา แล้วเขาคงตั้งจิตอธิษฐานว่าเกิดชาติใดขอให้เราได้ไปปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันใน ชาติภพนะ ชาติภพต่อไปนะจะได้แบบช่วยกัน ดูว่า ปฏิบัติแล้วเป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงเธอ มีความรู้สึกแบบใดปฏิบัติแล้วจับความรู้สึกอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นกรณีเหมือนพี่เขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เคยตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันมานะคะดิฉันเชื่อแบบนั้นเนาะ ค่อยๆทำไปนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ คือบางที ถ้าเราแบบ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะแล้วเราจะฟังกันไม่ค่อยได้หรอกค่ะนี่ <laughs> มันเบายาวเนาะค่ะเบายาวเป็นชั่วโมงเนี่ยมันก็จะรำคาญนะเนาะคะนั่นแหละก็ถ้าเรามีความสัมพันธ์ไอ้ความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาก็จะได้มา ช่วยเหลือกันนะ ได้ แชร์กันได้มาแนะนำกันได้มาเล่าให้กันฟังประมาณนี้นะคะแล้วแต่ ว่าเราแบบ มีความเกี่ยวพันกันยังไงบางคนก็ได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันในด้านความรู้สึกในการชักชวนให้การมาปฏิบัติเขาเข้ามาช่องเราอย่างเนี้ยบางทีเขาไม่มีที่พึ่งอย่างเงี้ยเราก็พยายามให้เขาแบบสวดมนต์ภาวนาเมื่อเขา หายจากโรค ความเศร้าความไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกแล้วเขาก็ทิ้งไปเราน่ะเสียดายแต่ว่าก็แล้วแต่นะคะบุญ บุญแต่ละคนความ การที่จะเพียรทำเอาเนี่ยมันอยู่ที่จิตของเราจริงๆถ้าบางคนแบบที่เราเคยเห็นเนี่ยเข้ามาสักระยะหนึ่งเมื่อหายจากโศกเศร้าแล้วเขาก็จะละทิ้งการปฏิบัติ คือเขาก็จะเข้าไปวัฏจักรเดิมวงวง วังวนเดิมติดทางโลกเหมือนเดิมเนี่ยค่ะแต่ถ้าใครที่ เข้ามาตอนที่ทรุดหนักๆแล้วมาเริ่มปฏิบัติธรรมแล้วดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยแล้วยังปฏิบัติด้วยและใช้ชีวิตทางโลกได้ด้วยเนี่ยถือว่าแบบเก่งมากๆเลย เนี่ยดิฉันเห็นหลายคนค่ะตั้งแต่ดิฉันทำมาดิฉันเห็นเยอะว่าเข้ามาตอนที่ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วแล้วก็มาเริ่มปฏิบัตินิดๆหน่อยๆเมื่อเริ่มดีขึ้นเมื่อเยียวยาจิตใจจากการอกหักอะไรก็ตามหลังจากเขาดีแล้วเขาก็จะ ไม่ทำต่ออะไรเงี้ยก็เนี่ยค่ะ เสียดายแทนเนาะแต่ว่าคนที่ทำได้จริงๆเนี่ยโอ้ดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ ติดลมบนมากเลยเอาง่ายๆทำได้แบบ ตลอดชีวิตนี้นะไม่เบื่อไม่หน่ายไม่ขี้เกียจไม่รำคาญแบบทำได้แบบมันเพลินมันสนุกมากเลยมันรู้สึก มันรู้มันจะรู้สึกเองจิตมันจะรู้สึกเองว่าฉันแบบเป็นประโยชน์มากฉัน ไปที่ใดฉันแบบเป็นที่รักของที่นั่นมันเป็นความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกมันจะส่งมาแบบเนี้ย ประมาณนี้นะคะโอเคมาฟังเรื่องของคุณคนนี้ พี่พี่พี่คนเนี้ยถ้าจำไม่ผิดแก อยู่เมืองนอกเนาะแกบอกว่าแกเป็นโรคนั่นนะคะแกเป็นโรค ซึมเศร้า แล้วเมื่อแกมาปฏิบัติธรรมแกแบบ แล้วทำแกทำแบบจดจ่อนะคะทำแบบทุกขณะจิตแกก็เลยบอกว่า แกก็สัมผัสได้ด้วยแหละสัมผัส เห็นปู่ท่านคงให้กำลังใจในการปฏิบัติของแกนะคะแกเห็นแกสัมผัสได้แกก็เลยมีแรงฮึกเหิมในการปฏิบัติเพียรแบบทุกขณะจิต แกบอกว่า ใช่จ้ะน้องนาฏถ้าใครสวดได้ทุกครั้งที่จิตนึกได้จะสัมผัสได้เร็วค่ะแล้วก็ปลื้มปิติมากจะอิ่มใจมากเลยค่ะ เนี่ยพี่คนเนี้ยตอนที่แกเล่าให้ดิฉันฟัง นานแล้วเนาะค่ะ แกน่าจะสวดประมาณสักปีสองปีแล้วมั้ง เนี่ย แกเล่าให้ฟังตอนนั้นก็เลยแบบอ๋อมันเป็นมีต้นสายปลายเหตุแบบนี้เองคือเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะแกว่านะได้มาเริ่มปฏิบัติแล้วดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนทุกวันนี้ก็คือปกติแล้วมีชีวิตอย่างมีความสุขมันสุขข้างในอ่ะ มันสุขข้างใน จิตใจเราแบบถ้ามันมีถ้ามันไม่มีที่เกาะนะมันไหลไปตามกระแสโลกนะ ถ้าเรายิ่งเป็นโรคแบบเครียดโรคซึมเศร้าโรคอยู่กับความทุกข์นะคะเราจะไม่อยากอยู่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ละเนี่ยค่ะ ใครที่ทำได้ก็ ค่อยๆทำไปเนาะอนุโมทนาสาธุบุญในทุกบุญที่ทำนะคะพี่ค่อยๆทำไปให้กำลังใจค่ะ โอเค มาฟังเรื่องของคุณ คุณ คุณอะไรเนาะนี่ เขาบอกว่า อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่สาวด้วยนะครับขอฝากกระแสแห่งความดีสวดมนต์ภาวนานะครับผมนั่งภาวนาชอบเปิดเสียงธรรมะ มีอยู่ช่วงหนึ่งฟังฟังพอได้ยินเสียงอีกทีก็ใกล้จบแล้ว ก็ไม่ได้หลับอะไรนะแต่เสียงหายไปนั่งสงสัยตัวเองหลับหรือเปล่าเป็นอยู่สองสามครั้งครับ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ถ้าดิฉันจำไม่ผิดท่านบอกว่า ตอนเรานั่งสมาธิเนี่ยหรือว่า ตอนเรานั่งสมาธิอันนี้พูดถึงกรณีนั่งสมาธินะคะแล้วก็ภาวนาไปด้วยเนี่ย นั่งสมาธิไปด้วยภาวนาไปด้วยแล้ว ถ้าเป็นขึ้นระดับสมาธิอีกระดับหนึ่งคำภาวนาจะหายไปท่านบอกเนี่ย ถ้าเราแบบปล่อยให้มันหายไปเลยแล้วเวลามันกลับมาก็ให้มันกลับมาเองโดยที่เราไม่ดึงมันกลับมาอย่างเงี้ย ก็ก็ได้อันนี้ฟังหลวงพ่อพุธมาจำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังใหม่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ จะเป็นกรณีแบบเดียวกันกับที่พี่คนนี้เขาพูดแหละ มันจะฟึบนะคะมันจะฟึบนิ่งไปเลยอะนิ่งไปเลย มันจะแบบ เอ่อตอนที่มันฟึบเนี่ย เหมือนเหมือนหูเราแบบไม่ได้ยินอะไรแล้วไม่ได้ยินเสียงอะค่ะไม่ได้ยินเสียง มันก็จะ นิ่งนิ่งสักพักหนึ่งแล้วมันดึงกลับมาเองนะคะมันดึงกลับมาเองเอ้าคำภาวนาฉันหายไปไหนเนี่ยก็เลยมาเริ่มใหม่ก็เป็นการตั้งสมาธิใหม่ เมื่อเมื่อดึงคำภาวนาภาวนามาสวดใหม่เนี่ยก็เป็นการที่เรารู้รู้เนื้อรู้ตัวเราก็จะมาเป็นสมาธิขั้นหนึ่งเหมือนเดิมท่านพูดอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ โอเคมาฟังน้อง น้องนี่น้องแอนแอนเนาะ น้องแอนแอนบอกว่า อืม อยากจะตื่นมาพร้อมกับพระคาถาแต่สังเกตตัวเองยัง แต่สังเกตตัวเองแล้วยังไม่ได้ยังทำไม่ได้เลยค่ะแต่ตอนนอนก็สวดจนหลับไป แต่พอสะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ยัง ก็ยังไม่เห็นว่ามันดีดขึ้นมาเองเลยค่ะต้องมีความเพียรมากกว่านี้ค่ะขอบคุณพี่นาถและอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่นาถค่ะ คือ ของแอนแอนนะคะสมมุติว่ากรณีแอนแอนแบบนี้เราต้องกล่าว กับจิตเรานะคะว่า ขอให้เธอ ลูกจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นลูกจะทำงานทั้งยามหลับและยามตื่นเมื่อกล่าวแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยตอนที่ลูกหลับไปเนี่ย ลูกจะไปสวดมนต์ภาวนา ทำงานช่วยปู่ เนี่ยถ้าเรากล่าวแบบนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยจิตเรานะคะตอนที่เราหลับไปเนี่ยเราก็หลับไปพร้อมพระคาถาอยู่แล้วจิตเราจะติดอยู่กับเนี้ยเราจะ ตื่นขึ้นมากลางดึกสะดุ้งตื่นเราก็ยังสวดพระคาถาอยู่ มันจะเป็นแบบเนี้ยคือเราต้องตั้งให้มันทุกวันทุกวันนะคะตอนที่ก่อนตอนที่เคลิ้มนะว่า ลูกจะไปทำงานช่วยปู่ทั้งยามหลับและยามตื่นทีนี้แหละไม่ได้หลับได้นอนเลยจนแบบนอนไม่พอนะเพราะว่ามันรู้สึกฝันฝันแล้วมันจำได้จำได้แม่นว่าไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วก็ไป สวดมนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะนั่นแหละบางคนไม่ตั้งก็ไปค่ะเหมือนน้องที่สนิทสนิทกันน้องบอกว่าสะดุ้งตื่นกลางคืนในพี่นาฏกลับมาอีกแล้วช่วงนึงตอนแรกหายไป ตอนกลางๆนะหายไปแล้วทีเนี้ยกลับมาช่วงเนี้ยเวลาสะดุ้งตื่นกลางคืนก็ยังสวดพระคาถาอยู่เดินเข้าห้องน้ำก็สวดพระคาถาอยู่ คือมันจะเป็นช่วงๆเนี่ยน้องเขาแบบ ไม่ได้กล่าวแบบว่าจะ สวดมนต์ตอนอะไรไม่ได้ว่าไปทำงานตอนหลับไปบางทีเราตั้งแบบเนี้ยเหมือนดิฉันตั้งว่าตอน ตอนที่ลูกหลับไปก็ขอไปทำงานเนี่ย มันนอนไม่พอมันเหนื่อยดิฉันจะต้องบอกว่า ลูกขอหลับสนิทสนิทหน่อยนะคะไม่ต้องมีอะไรเข้าฝันดิฉันนะคะไม่ต้องมาขออะไรคือถ้าจะมาขอขอ ให้ดิฉันแผ่บุญให้มาขอตอนสักเจ็ดโมงแปดโมงหรือว่าหกโมงเจ็ดโมงช่วงที่ดิฉันจำได้นะคะเงี้ยมันก็จะสลับหลับสนิทหลับแบบ ฝันแต่ว่าจำไม่ได้ว่าฝันอะไรคือมัน มันมันจะ ไม่ค่อยเหนื่อยมันจะเหมือนร่างกายเราพักผ่อนนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจำได้เนี่ยสมองคลื่นสมองเราเนี่ยมันบันทึกมันจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยคลื่นสมองเรามันไม่ได้หลับนะเอาง่ายๆนั่นแหละค่ะ ให้กล่าวแบบนี้นะคะถ้าใครแบบ ที่มีจิตตั้งมั่นในการที่อยากทำงานช่วงที่หลับไปเนาะ กล่าวทุกวันทุกวันทุกวันตอนเคลิ้มๆนะคะ โอเคเนาะก็ วันนี้ก็น่าจะ แค่นี้เนาะมีเรื่อง อ่าหลายคนเลยที่ยังแบบไม่ได้เล่านะคะเดี๋ยววันพฤหัสเรามา เล่ากันใหม่นะเพราะว่าวันนี้ก็ยาวและ ก็ ให้กำลังใจนะคะดูแลสุขภาพตัวเองล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากใส่แมสเวลาไปข้างนอกต้องระมัดระวังเนาะใช้ มีสติในการใช้ชีวิตนะคะเวลาอะไรที่มันเป็น ผู้คนชุมชนเยอะๆคนเยอะๆก็อย่าไปนะคะดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่มีอะไรแบบทำทำอะไรเราได้เนาะ เราสวดมนต์ภาวนาอะไรเงี้ยขอ บารมีท่านคุ้มครองทุกวันทุกวัน เนี่ยจะเป็นกรณีคล้ายๆเนี่ยแหละค่ะที่ หลวงปู่ที่ท่านเล่าว่าแม้แต่ อะไรนะรังสีนะคะยังไม่สามารถเจาะคนที่สวดมนต์ภาวนาได้เลยท่านพูดถึงในยุคถัดๆไปที่จะมีแบบภัยพิบัติของโลกนะคะนั่นแหละค่ะ ถ้าเราสวดจนติดในจิตเนี่ยไม่มีอะไรแทรกเข้ามาได้เนาะดิฉันเชื่อแบบนั้น ค่อยๆทำไปค่ะให้กำลังใจลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดหลวงตาม้าทุกท่านเนาะ ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะบุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำเนี่ยขอแผ่ให้กับทุกท่านเพื่อให้มีชีวิต อย่างร่มเย็นเป็นสุขเนาะวันพฤหัสเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ